อากงเขาก็นั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นนะคะรถเข็นคนไข้ ในมืออากงก็ถือสมุดเบาใจอยู่เล่มหนึ่ง สมุดเบาใจก็คือเป็นสมุดที่คนไข้ใช้แสดงเจตนารมณ์ว่าไม่ต้องการรักษาแบบยื้อชีวิตในช่วงท้าย เพราะว่าไม่บ่อยนัก ที่เจ้าของสมุดเบาใจจะเป็นตัวคนไข้ที่สูงอายุมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแนทนะคะ วันนี้ก็จะแชร์เคสหนึ่งนะคะ ที่เป็นเคสที่หมอรู้สึกประทับใจมากๆในการตัดสินใจของตัวคนไข้เองนะคะ ก็มีอากงท่านหนึ่งเนอะอายุก็ แปดสิบหก ปีแล้ว วันนั้นมีปรึกษามาคือเจอกันที่ โอ พี ดี ก่อนครั้งแรกนะคะ อากงเขาก็นั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นนะคะ รถเข็นคนไข้ ในมืออากงก็ถือสมุดเบาใจอยู่เล่มหนึ่ง สมุดเบาใจก็คือเป็นสมุดที่คนไข้ใช้แสดงเจตนารมณ์ว่าไม่ต้องการรักษาแบบยื้อชีวิตในช่วงท้าย จริงๆตอนแวบนั้นน่ะหมอเองก็พอเปิดประตูในห้อง โอ พี ดี ปุ๊บเนี่ยตัวเองก็ตกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่บ่อยนัก ที่เจ้าของสมุดเบาใจจะเป็นตัวคนไข้ที่สูงอายุมากๆ แต่อย่างแบบถ้าเกิดเราเจอคนไข้อายุ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีเห็นสมุดเบาใจกันกันอยู่ประปรายนะคะ แต่ในกรณีของอากงเนี่ยแกสูงอายุมากๆแล้ว อ่าหลายๆครั้งเวลาเราเจอคนไข้สูงอายุก็จะให้ลูกตัดสินใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่อากงแกถือสมุดเล่มนี้อยู่ แล้วพอได้พูดคุยกับแกก็พูดคุยกันถึงเรื่องตัวโรคต่างๆเนาะว่าอ่ามาถึงปลายทางแล้วเรามีการดูแลกันยังไงบ้าง หลังจากที่คุยเรื่องอาการเสร็จอากงก็หยิบสมุดเบาใจให้หมอดู ในนั้นเนี่ยอากงเขาก็เขียนเองหมดเลยเนาะเขียนด้วยลายมือตัวเองว่าฉันชื่ออะไร ครอบครัวฉันมีใครบ้าง ความภาคภูมิใจในชีวิตมีอะไรบ้าง รวมไปถึงความปรารถนาต่างๆ อย่างเช่นเรื่องที่จัดงานศพแบบไหน อยากอยู่ที่บ้านหรืออยากอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่อยู่ในสมุดเบาใจนี่แหละ แต่ที่ประทับใจมากๆก็คืออากงเขาก็เขียนด้วยตัวเองทั้งหมดเลย มีการลงวันที่เนาะ สมมติลงไปแล้ววันที่หนึ่งเกิดมีติ้งอะไรขึ้นมาแล้วอากงอยากไปอัปเดต อากงก็ไปเขียนเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็มีการเขียนลงวันที่อัปเดตเซ็นชื่อเรียบร้อย ซึ่งไม่บ่อยจริงๆที่เราจะเจอคนไข้สูงอายุเกือบๆเก้าสิบปีแล้ว มาเขียนสมุดเล่มนี้ด้วยตัวเอง นะหมอก็อ่านแล้วก็อ่านไปก็ยิ้มไปแล้วก็ชื่นชมอากงเนาะ อากงเขาก็บอกว่าเออตอนที่เขาเขาเขียนเล่มนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ อยากเป็นเหมือนคนสมัยใหม่ที่มีอำนาจการตัดสินใจด้วยตัวเอง นะคะเขาก็ให้ไอเดียมาแบบนี้หมอก็รู้สึกภูมิใจเนาะแล้วก็ดีใจแทนลูกๆหลังจากนั้นผ่านไปนะวันที่เราก็ดูแลอาการกัน follow up กับลูกมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งลูกเขาก็พาอากงกลับมาหาหมอใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นวันที่อากงเขามีอาการเยอะขึ้นนะหลังจากนั้นเราก็ดูแลอาการอากงให้สุขสบายจากไปตามเจตนารมณ์ทุกอย่างที่เขียนอยู่ในสมุดเบาใจความสวยงามความประทับใจของเคสนี้ก็คืออากงเขาได้เป็นเป็นคนที่กำหนด ช่วงเวลาทั้งหมดด้วยตัวเขาเอง นะคะกำหนดขั้นตอนการรักษาทั้งหมดด้วยตัวเขาเองหมดเลยนะคะลูกๆหลานๆเนี่ย เวลาเห็นอากงเขาแสดงเจตนารมณ์แบบนี้ชัดเจนลูกๆก็ไม่ต้องคอย มากังวลแล้วว่าเออเราจะทำนู่นไหมทำนี่ไหม จะต้องมาเถียงกันว่าเอออากงอยากได้อย่างนั้นนะหรือว่าอากงจะอยากได้แบบนี้ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะเกิดขึ้นบ่อยๆในกรณีที่หมอได้ดูแลคนไข้กลุ่มที่อายุสูงอายุมากๆลูกหลานก็จะมีการถกเถียงกันอยู่บ้างนะคะแต่ในกรณีของอากงเนี่ยหมอคิดว่าสิ่งที่อากงทำเนี่ยมันทำให้ลูกหลานสบายใจ มากๆนะคะมันทำให้ ไม่เกิดความขัดแย้งขึ้นในครอบครัวนะคะและที่สำคัญเลยมันทำให้ทีมแพทย์เหมือนกันรับรู้เจตนารมณ์ของอากงจริงๆนะคะแล้วเราก็สามารถปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของอากงได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดนะคะเคสนี้อากงจากไปด้วยความสวยงามอยู่ท่ามกลางความรักของครอบครัวได้รับการดูแลจัดการอาการอย่างดีเยี่ยมทุกวันนี้หมอก็ยัง มีการติดต่อกับทางลูกๆนะคะมีการติดต่อกับตัวอาม่าก็คือตัวภรรยาอากงเพื่อดูแลการเป็นไปของหลังสูญเสียนะคะก็พบว่าทุกๆคนเลยก็คือสามารถ ดูแลจิตใจตัวเองหลังการสูญเสียได้ค่อนข้างดีก็การมีสมุดเบาใจเนี่ยมันช่วยครอบครัวแบบนี้ด้วยนะคะมันไม่ใช่แค่ตัวคนไข้เองมันช่วยให้ครอบครัวเขาต่อให้คนไข้เขาจากไปด้วยครอบครัวเขาก็เสียใจแหละที่คนไข้เขาออกเดินทางไปนะคะแต่ว่าความรู้สึกผิดต่างๆความรู้สึกค้างคาใจต่างๆมันก็จะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้แบบปกติถ้าใครมีคนในครอบครัวนะคะมีเป็นผู้สูงอายุก็อาจจะเริ่มเริ่มให้รู้จักกับสมุดเล่มนี้หมอคิดว่ามันน่าจะช่วยคนไข้ได้แล้วก็ช่วยครอบครัวได้จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ